สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ ตั้มนกำแพงเพชรครับ วันนี้เรามาวัดกุเฌอนะครับ หลวงพ่อช้างวัดกุเฌอตำนาน ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาวันนี้มากันเนื่องจากเป็นวันเกิดของท่านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในวัดกันนะครับผม วันนี้ลูกศิษย์ลูกหามาเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นรถจอดนะครับ หน้าวัดนะครับ จอดยาวเป็นกิโลเลยนะครับ เรากำลังเดินไปที่หน้าวัดกันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากในข้างหน้าในวัดไม่มีที่จอดครับเพื่อนๆ
ศาลานี้ไหมครับ คณะ ผู้จัดสร้างวัตถุมงคล ลูกศิษย์ก้นกุฏิหลวงพ่อขอเรียนเชิญครับท่านพุทธิพงษ์ท่านกลยุทธ์นะครับ ได้เข้าถวาย ครับท่านนิคมดีโลกศรีนะครับอดีตสจ.ครับวันนี้หลวงพ่อจะได้กรวดน้ำสมเด็จแด่ท่านพระครูปลัดธรรมานุวัฒน์
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แฟนเพจนะครับตำนานกำแพงเพชร
พระสงฆ์
วันนี้
อย่างเถระอาจทั้ง10 รูป
เรามาที่วัดนะครับก็คือ
ก็จะเจริญชัยมงคลคาถาเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองสัพพสิริมงคล
วันนี้เป็นวันเกิดหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อท่านได้แจกวัตถุมงคลนะครับตอนนี้ครับ ถ้าไม่มีตัวนี้นี่ไม่ได้นะครับไม่ได้วัตถุมงคลนะครับผมต้อง
ที่ท่านพระครูปลัดธรรมานุวัฒน์นั้น ได้รับ
ไปคัดกรองก่อนนะครับเพื่อรับวัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับผม
ประทาน แจกันที่หลวงพ่อ
ครับผม
รถของท่านด้วยนะครับมีฉุกเฉินนะครับขอบคุณครับ
เอาไหมเอาอะไร
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
บรรยากาศในวัดนะครับบรรยากาศในวัดตั้ม
งองูนอหนู9868 ชลบุรีฮอนด้านะครับกรุณาขยับรถขอบคุณครับ
เอาไหม เอาขนมปังเราหน่อย เพื่อนๆมาแล้วมาที่จุดคัดกรองก่อนนะครับ เพื่อตรวจวัดอุณหภูมินะครับ ที่วัดกุดเฌอ ให้เพื่อนๆมาที่จุดคัดกรองก่อนนะครับ หน้าพระบรมรูป พยัคฆ์ครับ หลังจากหลังท้าวเวสนะครับ ผมจะมีจุดคัดกรองอยู่ให้เพื่อนๆมาเข้าที่จุดคัดกรองก่อนนะครับ เพื่อว่าตรวจอุณหภูมิก่อนนะครับเพื่อนๆ
เชิงเทรานี้ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองของเราเป็นผู้บริหารระดับประเทศหลายๆท่านนะครับในที่นี้ก็มีท่านพุทธิพงษ์ฉายแสงนะครับอดีตรัฐมนตรี ว่าการกระทรวง
เพื่อนๆเรามาดูวัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะมาชมกันได้เลยนะครับ
ในการ มงคลนี้นะครับหลวงพ่อพระครูปลัดธรรมานุวัฒน์ได้ มอบทุนปัจจัยเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์นะครับวัดสัมปซิว 500,000 บาทนะครับได้มอบถวายนะครับ ในการมงคลนี้นะครับหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม มีพระบัญชามอบให้พระครูวิจิตรวราลังการเจ้าวาดวัดสัมปซิวอัญเชิญแก่การประทานจากหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จเข้ามุทิตาสักการะพระครูปลัดธรรมานุวัฒน์นะครับหลวงพ่อช้าง เจ้าว่าเชิงเทรานี้ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองของเราเป็นผู้บริหารระดับประเทศหลายๆท่านนะครับในที่นี้ก็มีท่านวุฒิพงษ์ฉายแสงนะครับอดีตรัฐมนตรี ว่าการกระทรวง
อ๋อพระผู้ใหญ่ก็
กับบัดนี้ รถที่ เชิญ แจกันประธานของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ได้เทียบอย่างเบื้องหน้าของ ศาลา
เยอะมากๆเลยครับเพื่อนๆครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากๆครับ ครับต้องบอกว่าหลักหมื่นนะครับหลักหมื่น หลัก นี้ก็ ที่มารอรับแจกนะครับเพื่อนๆ มารอรับแจกวัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับ
เขาแจกทุกคนนะเพื่อนเรามีเนี่ย แต่เราไปหาที่ร่มๆกันไหม นั่งข้างในไหม หรือจะยืน นั่งดีกว่า
เรารับมาแล้วครับ
เดินเลยครับเดินเลย พี่ติดรั้วผมด้วย
ได้มาแล้วนะครับ
เรียงหนึ่งนะครับไม่ต้องเดินเป็นกลุ่มก้อนนะครับเรียงหนึ่งเลยนะครับเราจะได้ง่ายต่อการบริหารจัดการ
เดี๋ยวเรามาถามกันนะครับ ลูกศิษย์ที่รับพระมานะครับ พี่ครับพี่ครับ วันนี้ได้พระไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคนที่ได้สวัสดีครับพี่ครับ วันนี้ได้พระไหมครับพี่ อ๋อไหนขอชมหน่อยครับ โอ้สวยมากเลยครับ โอ้โหสวยมากๆเลยครับพี่ โอเคโอเคครับผมขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ เราจะกลับกันแล้วนะครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับที่ชอบใจถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม